อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เล่น เอ้ย ไม่ใช่ พูดติดปาก วันนี้เราจะมา อ่าไงเดีย อ่า อ่า ตอบคำถาม จาก ใคร ก็ไม่รู้ แต่อยากตอบ เพราะ ไม่รู้ ก็ เออ ไม่มีใครมาถามนะฮะ ก็ นะ มา หาคำถามแรกกันเลยดีกว่านะฮะ กับคำถาม อ่า นี่ฮะ เตอเขาให้เตรียมชุดอะไรไปบ้างวะ ฮะ เอ่อ เออเตรียมชุดเหรอ ก็ ให้เตรียม เอ่อ ชุดเหรอฮะ เจ้าแล้วนะ โอเค <laughs> ต่อไป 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 อะไรดี เอ้ย ขอรู้จักชื่อเลยได้ไงวะ นะ ต่อไปใครดีวะ เลือก เลือกก่อน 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 เพื่อให้เป็น เพื่อไม่ให้เป็น อ่า ปัญหาสังคมนะฮะ อ๋อ อ่ะ อันนี้สอง มา โอ้โห ผมนี่อึ้งไปเลย ทำไมมีแต่คนมาด่าตัว ทำไม
Turn down for what? Turn down for what?